สวนไผ่อยู่สบาย สวัสดีครับ เพียงใดไปงานแต่งมา ไปงานแต่งมาอาทิตย์หนึ่งครับ เอฟ ซี เบิ่งดูนี่ โอ้โห <laughs> นอนอเพียงกี่แต่แรเลย แต่ละนอนี่ไหมเปีย โอ้ยพูดอะ ก็ ประมาณนี้ครับมื้อนี้วันที่ มื้อนี้หยังวะ มื้อนี้วันที่หก วันที่หก มกรา วันวันที่หกมกราเห็นบ่ เอาเก็บซะเขา วันที่หกมกราครับ เอฟ ซี ไปงานแต่งลูกชายกลับมา ปล่อยปล่อยถิ่มเลย เอาหักซ้ำหักได้ที่เหลือเขาก็ยังมาตัดเอา บ่ต้องไปเน้นนั่นหวดเงาเกินปานนั้น เบิ่งดู ไปว่ามันไม่กั้น โอ้ย บรรยากาศอยู่ให้เฮาเย็น อากาศยังหนาวอยู่คือเก่า ใส่เสื้อแขนยาว เก็บแล้วก็สิฟ้าวออกตลาด เสี่ยวไปแบบเงาแบบนี้แหละ <laughs> โอ้ยแต่ละก่อ ปล่อยแม่เว้ย พูดอะ แต่ละก่อไหม อันนี้เซิร์ฟๆให้เบิ่งแถวแรกไปสักวันเด้ อากาศก็หนาวอุ้ยหนาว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  มา พูดอะ <laughs> แต่ละ โอ้โอ้ <laughs> แต่ละลำแต่ละก่อ โอ้ย แต่แต่ <laughs> เออน้องใหม่สร้างหลังเลย ทิ้งไปอาทิตย์หนึ่งครับ เอฟ ซี ครับ นี่แหละไปยังเพิ่นจังว่า ผู้ใดว่าเงิดว่าอันหน่อไม้เก็บมือเว้นมือมีมาแต่ไสว่าซั่น หน่อไม้สะดิ้งเฮานี่ พลาดไปพลาด <laughs> พลาดการเก็บไปหนึ่งอาทิตย์เบิ่งดูพุ่นน่ะ พุ่นน่ะอาทิตย์หนึ่ง โอ้ยพุ่นน่ะขึ้นพูดพูดเพิ่นเอาเฟี้ยงขึ้นมาไว้เทิงเห็นบ่ เอ้ย ดันเฟี้ยงขึ้นมา <coughs> อ้อมก่อสร้างหลังเลย โอ้ย <laughs> โอ้ย อ้อมก่อสร้างหลังเลย อืมอันนี้เซิร์ฟเซิร์ฟให้เบิ่งก่อนแถวแถวหนึ่ง แถวข้างบนนี่เป็นแถวแรกที่เฮาเฮ็ดนอกนอกฤดูได้ อายุครบหนึ่งเดือนพอดีนะครับนี่เด้อ โอ้ <laughs> เอาหักซ้ำหักได้ อันนี้คืออายุครบหนึ่งเดือนปุ๊บนอก็สิออกประมาณนี้ครับ หลังจากนี้ก็ก็สิเริ่มออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆเลย นี่คือครบอายุหนึ่งเดือนแต่ว่าเฮาพลาด พลาดการเก็บผลผลิตเฮา เฮาบ่ได้เก็บผลผลิตไปหนึ่งอาทิตย์ <coughs> ปกติเฮาสิออกมาเล่ม มือเว้นมือมือเว้นมือไว้ครับ เอฟ ซี เบิ่งเอารถแต่ละก่อ อันนี้ action บ่ได้นะ ต้องเร็วๆเลยเพราะว่าฟ้าวนำเวลาต้องออกตลาดมื้อนี้ ขอโทษขออภัยครับ เอฟ ซี ทุกหลายๆท่านหลายๆคนที่อั่น ที่ทักเข้ามาแล้วก็บ่มีเวลาคุยยังยังบ่ยังคุยหยังบ่ได้ในช่วงนี้เพราะว่าต้องฟ้าวไปตลาดซะก่อน <laughs> ฟ้าวบ่ได้อันนี้คือเก็บด่วนเลยเก็บแบบ action บ่ได้ ก็เลยเอาบรรยากาศยามมื้อเช้าโอ้ยลำนี่เบิ่งเพื่อบักสูง พู้นล่ะ อย่างสูงเลยนี่แต่ละกอเจ้าเบิ่งเอานี่ เก็บถิ่มเปะถิ่มเปะไว้เอาหักออกโลดเฒ่า <coughs> เดี๋ยวเขาจังมาตัดทีหลัง เจ๊กี่อยู่นี่บรรยากาศคือตอน เฮาบ่อยู่มันสิได้เก็บเบิดทุกกอเลยปกติซ้ำนี่เฮาก็เอาไปได้นี่แต่ว่ามันมันเหี่ยวก่อน เฮาก็เลยยังเอาไปบ่ได้บัดนี้ โอ้ยอะโดย เฮ้อ เบิ่ง บรรยากาศให้ให้ เอฟ ซี พาให้ เอฟ ซี เฮามาเบิ่งว่า นี่แหละการเฮ็ดนอกฤดูน่ะถ้าเฮาดูแลแล้วก็เอาใจใส่ได้ภายใน ภายในหนึ่งเดือนมันก็จะออกหน่อแบบนี้ ไอ้แปลงนี้สวนไผ่อยู่สบายกับคุณยายนี่เฮ็ดเองสองคนครับ นี่เฮ็ดเองสองคนเลย ก็จะประมาณนี้คือเก็บ ไปอยากไปไสเฮาก็ไปได้ แต่ว่าโอ้ย ปาดโถ เมื่อก่อนนี่ดูดิ เพี่ย เฮ้ย โอ้ยออกคักออกแน่แท้พูดอะ เพี่ยหืม เนี่ยครับ หนึ่งเดือน เราทำเดือนพฤศจิกา บ่ได้ย่านว่าสิหนาวบ่ได้ย่านว่าสิร้อนบ่ได้ย่านว่าสิฝนตกบ่ได้ย่านว่าสิแล้ง ครับ เอฟ ซี นี่หน่อไม้ เฮาเฮ็ดออกนอกฤดูได้หนึ่งเดือนเดือนหนึ่งเดือนครบปุ๊บออกเลยเห็นบ่ นี่บ่ได้คุยเอาบรรยากาศสดๆมื้อวันที่หกมกราเอามาให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่ง เป็นจั่งใดบรรยากาศอยู่กรุงเทพกรุงไทยบ่มีแบบนี้ ผู้เฮ็ดงานโรงงาน ผู้เฮ็ดงาน ประจำ ผู้รับเหมากินเงินเดือนบ่เห็นครับแบบนี้ครับนี่คือหน่อไม้สะดิ้งแล้วก็ เอ่อคือสูตรทำนอกฤดูของสวนไผ่อยู่อยู่สบาย ผู้ใดติดตามช่องนี้มีรับรองรับประกันแล้วก็มีอาชีพเฮ็ดแท้แน่นอนหุ่นปุ่นหนูโดดดงๆไปแล้ว เนี่ยเบิ่งดูนี่กอนี่กอเดียวเด้นี่ <laughs> เสียเวลาไปเลยเสียเวลาการหักการเก็บการเล่มไปหนึ่งอาทิตย์ ต่อมาก็คือแถวที่สองครับแถวที่สองที่เฮาเฮ็ดนอกฤดู ออกไว้นี่เห็นบ่ ก็มีเริ่มมีเริ่มทยอยออกออกก็สิออกไล่ไล่ไล่ ไล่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 กันไปเรื่อยๆก่อนนี้ยัง มันก็แล้ว <coughs> กำกำลังโอ้มีแล้วแม่นบ่
มีแล้ว
มีแล้วเอาเริ่มออกเริ่มออกทุกก่อแล้วครับ เอฟ ซี ครับ กับบรรยากาศ เก็บหน่อไม้สะดิ้งของเฮาอยู่ สวนไผ่อยู่สบายไป ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่อวยพร งานมงคลก็คืองานแต่งของลูกไส้ ของสวนไผ่อยู่สบาย ให้อวยพรให้ ถือไม้เท้ายศทองกระบองยศเพชรพร้อมทั้ง การบางท่านบางคนก็สนับสนุนเป็นเงินผูกแขนตามประเพณีบ้านเฮา เพิ่นก็โอนเงินมาซอยเป็นค่าเดินทางนะเป็นค่านั่นค่านี่เพิ่นขอบกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับเอาไว้ก่อนมันสั่นอยู่ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับที่ <coughs> ให้กำลังใจแล้วก็ให้คำอวยพรมา หลังจากนี้สวนไผ่อยู่สบายก็ กลับเข้าสู่โหมด โหมดยุ่งยากคือเก่าพูนเบิ่งอากลากอยู่เดี๋ยวกลับมาไทยเอาเป็นแถวไปสะก่อนมันสิหลง เพีย นอก็กำลังเริ่มออกครับ เอฟ ซี ครับ กำลังเริ่มออกหลาย หลังจากนี้คือ พ่อวิทย์วิทย์ช่วง หลังจากนี้ถ้าวิทย์ไอ เดือนท่านว่าไปบาน ลุยอย่างเดียวเลย หลังจากนั้นก็สิเริ่มเอา เริ่มเร่งว่าง่ายๆครับเริ่มเร่งแล้วเพราะว่าตลาด ช่วงนี้กำลังต้องการแล้วก็ราคาก็กำลังดี ผู้ใดสิเว้าจังใดก็สร้างผู้ใดสิว่าจังใดก็สร้างครับ เอฟ ซี ครับสวนไผ่อยู่สบายขออยู่กับหน่อไม้สะดิ้งขออยู่กับไร่กับสวนโอ้ยนอนนั่นงอ เบิ่งดูเพิ่นงอเพิ่นงอ เนี่ย ไป <laughs> ว้ายงอเลยเพียงปกเพียงหลายๆ ไปเสียเงินมาแล้วครับ เอฟ ซี ครับไปเสียเงินมาแล้วก็เลยฟ้าวกลับมาเก็บเงินคือเก่าอยู่ให้เฮาบัดนี้เอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวจังใส่ถุงปุ๋ย ใส่ไว้นำกัน วาง <coughs> ยังถอนใส่ถุงปุ๋ยขึ้นรถเลย ขึ้นรถไปฮ้อนอยู่ตลาดกันจ้าๆเลยมื้อนี้ เก็บแบบด่วนๆแบบบ่มีฉากหลังบ่มี action บ่มี slow ล่ะครับ เอฟ ซี ครับเอาแบบบู้อย่างเดียวเลยเพราะว่าฟ้าว มาเอ่อใช้เวลาเดินทางไปสงขลาครับ ใช้เวลาเดินทางอยู่สองมื้อ สองมื้อฮอดก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงเต็มๆเลยขับรถ สวนไผ่อยู่สบายขับผู้เดียว เต็มๆ เอาสุดพุ่นเลยบ่
สุดพุ่นละเออข้างก่อน
อืมสุดพุ่นเลย นี่แหละครับบรรยากาศ บรรยากาศในเมื่อเช้าที่นี่ แดดอ่อนๆแดดขึ้นมานี่ นี่เห็นบ่เห็นแสงแดดบรรยากาศสวนไผ่อยู่สบายเฮา
คือมีกำลังขึ้นขึ้น
อืมกำลังขึ้น เนี่ยกำลังขึ้นใหม่ ให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งบรรยากาศแซ่บๆคักๆเบิ่งบรรยากาศแห่งความสุข บรรยากาศแห่งความราบรื่นของสวนไผ่อยู่สบายเฮาเบิ่งดู อันนี้คือเป็น อี พี แรกของปีหกสิบเก้าครับ เอฟ ซี ครับนี่บรรยากาศใบกำลังเขียว ใบกำลังเข้มหน่อกำลังออกบัดที่นี่ เงินเฮากำลังเกิดขึ้นมาอยู่สวนอยู่ไร่เฮา นี่พระอาทิตย์เบิ่งเจ้าเบิ่งดูโอ้ยงามคักบ่ พระอาทิตย์ <laughs> ตะเวนขึ้น ขณะนี้อยู่เป็นเวลาประมาณหกโมง เช้าหน่อยๆหกโมงกว่าๆหน่อยๆปลายๆมันก็เลยเริ่ม พระอาทิตย์ขึ้นปกติเฮาสิเก็บไว้แต่มื้อวานนี่มื้อนี้ กลับมาฮอดบ้าน กลับมาตั้งแต่วันที่สี่ ขับรถวันที่สี่ขับวันที่ห้า วันที่ห้ามาฮอดบ้านมื้อเช้านี่เออ โอ้มื้อคืนนี่ ฮอดบ้านอยู่ประมาณ ทุ่มหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับมาฮอดบ้านทุ่มหนึ่ง นี่ก็กำลังออกเห็นบ่ เอาเอาได้เลยบ่แม่นกำลังแล้วหักได้เลย ยาวแล้วเพราะว่าเฮาคุมเฟียงขึ้นมันสูง เอาต่อไปแถว อันนี้แถวที่สอง ยังอยู่แถวที่สองอยู่ นี่เก็บไป เก็บทั้งเก็บทั้งแลนย้ายบัด น้ำก็บ่ได้หดเด้นี่ น้ำบ่ได้หดภายในหนึ่งอาทิตย์แล้ว ถ้าหดนี่ยาวโอ้ยถ้าถ้าเร่งน้ำยาวคักกว่านี้อีก <coughs> พูดอะ บรรยากาศให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งพร้อมเลย แบบบรรยากาศฟ้าวๆฟ้าวนะฟ้าวเอาเงินเด้อดิฟ้าวมาเอาเงินพี่เอาแถวที่สามไปเลยเจ้า เนี่ย อืม แต่ว่า ขนาดฟ้าวเด้อนี่ยังเอา ยังถือเอาคลิปมาให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งนำ เป็นไงพุด บรรยากาศโอ้ยผู้เก็บผู้หัก <coughs> นี่คือบรรยากาศที่เฮาเข้ามาเอาเงินบรรยากาศหมอกแนมไปนี่ ที่เห็นฟูๆใส่แสงแดดอ่อนๆอยู่นี่คือหมอกครับ เอฟ ซี ครับ เนี่ย ใบเพิ่นกำลังใหญ่ได้เห็นบ่ ใบกำลังใหญ่แล้วก็สิมีหยดน้ำ ออกจากปลายคือน้ำที่เฮาหดไว้ภายในหนึ่งอาทิตย์เฮาคุ้มเฟียงไว้นี่น้ำยังอยู่ เนี่ยน้ำยังอยู่แต่ว่า เพียงแต่ว่าเฮาเล็งบ่ได้ซื่อๆนี่เด้นี่นี่ก็เอาได้เด้นี่ อึ๊บนี่แหละตัว เพีย เนี่ยเห็นบ่ครับ เอฟ ซี
บ่ได้เงียน
น้ำเม็ดน้ำดูดขึ้นไปยามมื้อเช้าเบิ่งโอ้ย แสงแดด บรรยากาศ บรรยากาศแห่งความสุขบรรยากาศแห่ง แห่งความภาคภูมิใจเบิ่งให้แมงมุมก็ได้ เข้าบรรยากาศข้างนอกเบิ่งเบิ่ง แมงมุมเพิ่นเฮ็ดใยไว้ชักใยไว้ นี่ บรรยากาศแห่งความภูมิใจก็คือเป็นหยังเฮาจั่งภูมิใจเพราะว่าอากาศเย็นอากาศหนาวไทบ้านเฮาเว้าถึงบรรยากาศไทบ้านเฮาเอาเป็นแถวเด้อมันสิหลงเอาเป็นแถวไปเรื่อยๆที่หลงมันสิเก็บบ่เบิดได้แฮ่งยาวแล้วมื้ออื่นฮื้อมื้อตึงแฮ่งยาวคักกว่านี้พุ่นน่ะก่อนี่ก็ได้โอ้ยพุ่นเอาเก็บย้ายเก็บ บรรยากาศแห่งความภาคภูมิใจของเฮาก็คือนี่ช่วงหน้าแล้งเขาเจ้าพากันตัดรอในขณะที่เขาเจ้าบางคนก็รอตัดอ้อยบางคนก็รอเบิกเงินอ้อยแต่เฮาลุยอย่างเดียวเฮาบ่ได้รอเบิกไผเฮาเก็บอย่างเดียวฝากคำนี้ <coughs> ถิ่มไว้ก่อนเดี๋ยวยังเฮานี่เก็บเอาอย่างเดียวเลยเพราะว่าเฮาจัดการไว้เฮ็ดจัดระเบียบไว้เรียบร้อยแล้วถ้าเฮาบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้แบบนี้ครับ เอฟ ซี ครับเพราะฉะนั้นอยากได้แบบนี้ก็ต้องเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแบบใดเฮ็ดตามทำตามอิหยังก็เฮ็ดตามสูตรเฮ็ดตามสูตรของสวนไผ่อยู่สบายรับรองรับประกันแล้วก็ได้แท้แล้วก็แน่นอนครับ เอฟ ซี ครับได้แบบนี้เลยได้เงินไปโอ้เบิดบกหลายแล้วเด้เงินบกหลายแล้วเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องฟ้าวกลับมาเฮ็ดบัด <laughs> ฟ้าวกลับมาเลยเก็บเอาคือเก่าเก็บห้าเก็บสิบครับ เอฟ ซี ครับบ่ได้เก็บหลวงเก็บหลายอิหยังกระดอกกระเดี่ยดอกแต่ว่าเฮาเก็บเฮารู้จักเฮ็ดเฮารู้จักใช้เฮาก็มีเฮาก็มีเอ้อโอ้โอ้ตื่นแม่นอิหยังวะตื่นโอ้
โอ้โห เหยียบไม่
งาไม้กิ่งใส่ระวังหลงนั่นล่ะ
ปึ๊บ
มื้อรุ่นก็เอาเลื่อยมานำมาตัดออกมันยาวโพดว่าแม่นอันลูก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด <laughs> เนี่ยโอ้ยเริ่มหกบัดนี้ให้ยายมาเฮ็ดเด้อบัด
ดึงทิ่มแล้ว
อืมมาหักออกดึงออกบรรยากาศโอ้ยฟ้าวมากบรรยากาศแห่งความร่มรื่นเริ่มเข้ามาแล้วครับ เอฟ ซี ครับเนี่ยคันบ่ต้องห่วงนี่ภายในหนึ่งเดือนมันสิเป็นแบบนี้เลยนี่เห็นบ่เฮ็ดแตกแหนงออกแบบนี้แหละนี่แหละภายในหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนที่เฮาเฮ็ดเนี่ยถ้าได้แบบนี้ปุ๊บออกหน่อทันทีเลยหน่อออกกากซากเลยออกแบบนี้แหละหลังจากนั้นแบบเดียวกันเลยกับที่เฮาปลูกนะครับนี่เห็นบ่ถ้าเฮาปลูกแล้วมันแตกออกแบบนี้คันแตกใบแตกหยังออกมาเพิ่นก็จังสิเริ่มออกหน่อเช่นเดียวกันกับอ่าก่อใหญ่เฮาที่เฮาตัดแต่งออกมาปุ๊บแล้วก็เฮาเร่งหลังจากที่เฮาเร่งพอเฮาเร่งปุ๊บมันก็สิได้ประมาณนี้ก็หน่อก็สิออกอยู่จังซี่เลย เนี่ยเห็นบ่ เฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดให้มันได้เฮาเร่ง เฮาเร่งแล้วก็เฮาเฮ็ดถูกวิธีถูกขั้นตอนบางคน เป็นหยังของข้อยคือบ่ออกบ่ออกแล้วตั้งแต่เบิดฝนน้ำ ขันเดียวเจ้าก็บ่ตักใส่ <coughs> อันนี้เฮาพยายามอยู่ตลอดเฮาเฮ็ดเฮาจัดการบริหาร ให้มัน อันนี้อยู่ตลอด เฮาเฮ็ดอยู่ตลอดเฮาเฮ็ดบ่ได้พักครับ เอฟ ซี ครับเฮ็ดไปแต่ว่าเฮาบ่ได้เกี่ยวแบบว่า บ่ได้เกี่ยวเอาเป็นเต็มชั่วโมงเป๊ะๆแต่ละมื้อที่เฮาเฮ็ด ก็คือเฮาเฮ็ดไปนำพักไปนำมื้อละนิดละหน่อยมื้อละ สองสาม ชั่วโมง หาไส พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ว่าสิไปหาเฮ็ดอยู่ไสเฮ็ดงานมื้อละ สองสาม ชั่วโมง แล้วก็พักจั่งซี้แหม แล้วก็ฮอดยามได้ก็มาเก็บเอาเงินก็ได้จั่งซี้แหม ขออย่างเดียวครับอย่าขี้คร้านนี่ บรรยากาศเบิ่งหมอก เห็นเห็นไอหมอกบ่ถูก ไอหมอกกระทบแสงแดด อยู่อยู่ตอนนี้นะควันออกปากนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่แต่ละกอก็สิออกสิเบิ่งเบิ่งยายหักเอาโลด อืมบรรยากาศ เนี่ย เฮ้ยกว่าใดขึ้นเท่าใดมันสั่นเฮาก็ผ่านก่อนเพราะว่าบ่มีเวลาสโลว์เลย เวลาจวดอย่างเดียว จวดเอาเงิน <laughs> เอ้ย เอาให้มันสุดแถวไปเลยเฮา เนี่ยเห็นบ่ เอฟ ซี ครับ นี่ความสุขที่เฮาเฮาเฮ็ด ที่เฮาเฮ็ดแล้วมันประสบความสำเร็จเฮาก็ภูมิใจเฮาก็ดีใจแล้วก็ มีแรงพร้อมกับกับบรรยากาศที่บริสุทธิ์ บริบ อันบริอากาศแบบนี้น่ะ อากาศแบบแห่งการ ได้เงิน <laughs> บรรยากาศแห่ง แห่งการได้เงินน่ะนะเฮาก็เลยมีความสุขมีความสุขยิ้มได้เว้าได้หัวขวนได้ ครับเพราะว่ามันมีแนวรอเฮาอยู่ เจ้า แต่ละก่อ แปลงนี้คือเริ่มเฮ็ดอยู่ <coughs> หนึ่งเดือน คือจังเว้าตั้งแต่เริ่มต้นคลิปนั่นแหละ เฮาเริ่มเฮ็ดหนึ่งเดือนเฮาก็เริ่มได้เก็บหน่อแล้วครับ เอฟ ซี ครับ หน่อบักใหญ่แต่ว่าเฮาบ่เก็บลัด เอาไว้ซะก่อนจ้ะผู้เก็บ บรรยากาศ ที่ไปแต่งไปแต่งงานลูกชาย กลับมาก็มาแล่นเฮ็ดงานจั่งซี้ล่ะครับ เอฟ ซี เก็บแล้วก็ไว้จั่งซี้
สิฮ้อน
เออแล่นไปแล่นมาฮ้อนเด้อบัดนี้เพิ่น ถอดเสื้อวางเลยสองชั้น ใส่เสื้อแขนยาวสองชั้นมามันอากาศเย็นแรง
ตอนออกมามันหนาว
อืมตอนออกมาหนาวแต่ตอนนี้ก็ยังหนาวเพราะเว้านี่ ควันออกปากห้วยๆเลยครับ เอฟ ซี ครับ ใบนี่เพิ่งปลงใหม่เด้นี่ เอฟ ซี ใบใบเพิ่งปลงใหม่นี่เห็นบ่ใบกำลังใหญ่ วังกี้นี่ที่มี กำนันกับลุงสยามเพิ่นมา กำนันกับลุงสยามมานี่ เอ่อ มีแต่ต้นใบบ่มี ย่างก็ยังแดดอยู่แต่ว่า ตอนนี้น่ะเริ่ม แสงแดดเริ่มสิ เริ่มสิเป็นฮ่มให้เฮาล่ะ ปล่อยคุณยายเก็บไป ย่างนำบ่ไหวแล้วเด้เมียบัดทีนี้สิสิรอเราอยู่ รอเราอยู่กลางทางกับบรรยากาศถ่ายบรรยากาศ งามๆอยู่สวนเนาะให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่ง เดี๋ยว ถ้ามันลงตัวปุ๊บ เอฟ ซี ที่ สั่งจองต้นพันธุ์เข้ามา สวนไผ่อยู่สบายก็สิเริ่มทยอยทยอย เฮ็ดให้แล้วก็เริ่มทยอยจ่ายงาน ตามขั้นตอนไปเรื่อยๆเอาตามเวลาที่เฮาว่าง อดใจรอแหน่จักหน่อยเพราะว่าบางท่านบางคนก็เพิ่งจอง บางคนก็จองมาแต่โดนอยากได้ตอนนั้นตอนนี้ <coughs> ก็ว่าไปแต่ว่าถ้าบ่จองก็บ่ได้อีหลีเพราะว่า สวนไผ่อยู่สบายฟ้าวเร่งเอาเงินเห็นบ่ ถ้าบ่มีไผถ้าช่วงที่จองบ่ได้หรือว่าต้นพันธุ์เฮ็ดบ่ได้นี่เฮาจัดการเฮ็ดตัดออกเฮ็ดนอกฤดูทันทีเลยครับ เอฟ ซี ครับ ยิ่งยิ่งต้นอยู่ในก่อหลายเท่าใด หน่อก็แฮ่งดกเท่านั้นครับ สวนไผ่อยู่สบายสิตัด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 ออกตัดออกเฮ็ดหน่อเลย แฮ่งเก็บแฮ่งม่วนแฮ่งได้เงินยามนี่ เพราะว่าเฮาต้องแข่งกับเวลา แข่งกับเวลาช่วงเดือนโอ้ยเสียดายเพียหน่อไหม อันนี้เพิ่นเอิ้นแหนงเด้อนี่แหนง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  เก็บเก็บบ่แม่นช่วงนี้น่ะบ่แม่นเก็บแต่ข้างล่างเด้อข้างบนก็เก็บได้ เก็บไปขายนำได้เห็นบ่เพีย แหนงเพิ่นออกมา เพียแหนงงามๆ เพีย แดดขึ้นโอ้ยหมอกเห็นบ่เห็นแสงแดดปะทุมาบ่รู้ว่าอยู่ในกล้องมันสิเห็น คือจังตาเปล่าบ่ เพียมันสิเป็นเงาถูกกระทบกับหมอก ยามมื้อเช้าหมอกแห้ง เพราะอากาศเย็นแห้งครับเย็นอีหลี หน่อสะดิ้งเฮานี่บ่ได้เกี่ยวกับแล้วก็บ่ได้ย้านกับอากาศเย็นบ่ได้ย้านกับ อากาศร้อนบ่ได้ย้านกับอากาศแล้ง ไม่ได้กลัวกับอากาศ <coughs> ที่ ชื้นอิหยังอิหยังประมาณนี้เพราะว่าเพิ่นเป็นกอใหญ่เลยเด้ ฝนตกก็สบายแล้งก็สบายร้อนก็แฮ่งสบาย หนาวก็บ่ได้ย้านนี่เห็นบ่หนาวหนาว เว้าควันออกปากห่วยๆเฮาก็ได้เงินเด้ เนี่ยมาย่างออกกำลังกายเฮาได้กำลัง ได้กำลังนี่เด้เด้ <coughs> อืม อืม หาเอามันเบิดเป็น หน่อน้อยหน่อใหญ่เป็นเงินเป็นทองเขาเบิดละมันจะมาสองแล้วติ อืม ก็เริ่มทยอย ออกแล้วครับคาดว่า เอ่อปลายเดือนมกราหน่อก็จะเกิดซึบลึบเลย อยู่ในกว่าเฮานี่ ปลายมกรานี่ซึบลึบแท้แน่นอน แต่เบิ่งโลดนี่บรรยากาศโอ้ยงามแฮงว่ะ โอ้ยหมอกก็ได้ หมอกก็พอหมอกเนาะ นี่แหละครับบรรยากาศเฮามาเก็บเงิน กินบรรยากาศอยู่กรุงเทพกรุงไทยบ่มีครับบรรยากาศแบบนี้หาบ่ได้หาบ่พ้อ เจ้าอย่างงามเลย ถ้า เอฟ ซี เฮามาเบิ่ง เบิ่งบรรยากาศเฮาเอาเงินเออเก็บไว้มันสิหลง แต่ว่าคลิปนี้บ่รู้ว่าสิออกอากาศตอนใดเด้อแต่ว่าคัน มื้อแลงคันบ่เมื่อย ก็สิฟ้าวเฮ็ดตัดคลิปลงให้อาจสิเป็นมื้ออื่นมื้อฮื้อ เอาบรรยากาศให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งนำบ่ได้บ่ได้ตั๋ว ว่าสวนไผ่อยู่สบายเอาเงินมาแต่ไสมาใช้เฮาเฮ็ดการเกษตร เฮาเฮ็ดการเกษตรเฮาดูเฮามันเฮาก็ได้ ครับ เอฟ ซี เฮาดูเฮามันเฮาก็ได้เฮาขี้คร้านเฮาก็บ่ได้ บางคนปลูกไว้น้ำไม่รดเนาะครับ เอฟ ซี น้ำบ่รดมันก็บ่ได้แล้วผลผลิตก็ได้ ติดตามดูข่าวสาร อัปเดตสวนไผ่อยู่สบายสิอัปเดตข่าวสารแล้วก็เทคนิคต่างๆความรู้ พยายามเข้ามาเบิ่งแล้วก็เขาเอาใจใส่ ถ้าบ่เบิ่งบ่เอาใจใส่เป็นหยังของข่อยคือบ่ออกหน่อซั่นมันก็บ่มันก็บ่ออกครับ เพราะว่าเราบ่มีความรู้เราบ่เบิ่งแล้วเราบ่เอาใจใส่ ขนาดคลิปเจ้ายังขี้คร้านเบิ่ง ถ้าเป็นหน่อขึ้นมาเฮ็ดจั่งใดเจ้าสิเก็บไหว สวนไผ่อยู่สบายก็เลยเฮ็ดคลิปแบบ ถิ่มๆลอยๆไว้เลยว่า แล้วก็บ่ได้สนใจว่า เอฟ ซี ผู้ใดสิเข้ามาติดตามสิเข้ามาเบิ่งบ่ได้บ่ได้สนใจเลย เจ้าเบิ่งเจ้าก็มีความรู้เจ้าเบิ่งเจ้าก็ได้วิชา เอาไปพัฒนาต่อยอดทำมาหากิน แต่คลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกก็คือเอาบรรยากาศการเก็บเงินมาให้เบิ่ง ซื่อๆว่าเราเฮ็ดได้บ่นี่บรรยากาศหมอกโอ้ย พู้นพู้นน่ะหมอก พี่น้องเอ๋ย เอฟ ซี ครับ บรรยากาศช่างมีความสุขอย่างนี้เสียเหลือเกินอยากบอกจากห้องบอก เอฟ ซี ดังๆว่ามีความสุขมีความสุขกันนะครับ เอฟ ซี ครับ แนมเบิ่งไปมันงามคือหยังนี่ดิ บรรยากาศเฮา บ่ต้องไปขึ้นป้ายใส่ตัวหนังสือสีแดงสีนั่นสีนี่แล้วก็มาถ่ายรูปแบบนั้นความสุขจอมปลอม แบบนั้นมันเป็นความสุขที่จอมปลอม ปลูกดอกไม้ได้ได้อิหยังก็ได้แค่รูป แต่รายได้ไม่มี ถ่ายรูปไว้รายได้บ่มี อยากแต่งตัวดีคือบางคนหน้าตาดี แต่งตัวเสื้อผ้าต้องเป๊ะรีดพร้อมเรียบร้อย แต่ว่าเรือนซานบ้านบันไดบ่ปัดบ่กวาดครับ เอฟ ซี มันบ่แตกต่างกัน ทุกคนมีสิทธิ์สร้างสรรค์เองได้ มีสิทธิ์เฮ็ดอันใดที่มันสร้างประโยชน์ให้กับเจ้าของได้ อุ๊ย ไปพู้นฮอดพู้นเลยยายก็ได้ ฮะ โอ้ไปแถวสันก่อน เนี่ยบรรยากาศอาทิตย์หนึ่ง โอ้ พูดอะ โอ้ย แฮ่งเบิ่งแฮ่งสะอ่อนเด้อเดี๋ยวนี้ หนึ่ง หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเก็บอย่างเดียวเลยผู้เก็บก็ได้เบิ่ง ถ้าแม่นเว้าพื้นว่าเฮาตื่นขึ้นมาเฮาบ่มีแนวเฮ็ดแบบนี้แม่นบ่ ก็สินั่งฝิงแดดซื่อๆแม่นบ่ นั่งฝิงแดดกี่ข้าว นั่งฝิงแดดกินกาแฟ นั่งเว้าโสเหล่กันจักสิหารายได้ไปกู้ไปยืม แต่บรรยากาศอยู่สวนไผ่เฮานี่ ตื่นขึ้นมาปุ๊บเฮาได้เงินเลย กินกาแฟนี่บ่ได้นั่งคุยกันเด้อครับ เอฟ ซี ฟ้าวหูฟ้าวกินแล้วก็ฟ้าวแล่นลงสวน มาเก็บหน่อไม้แบบนี้ล่ะ เก็บหน่อไม้เพราะว่าเงินเฮาอยู่นี่ เส้นเลือดใหญ่เฮาอยู่นี่เลย นี่คืออาชีพประจำแล้วก็อาชีพหลักแล้วก็รายได้ประจำแล้วก็เป็นรายได้หลัก ครับ เอฟ ซี พูดไทยนี่ลิ้นจะแข็งแหน่จักหน่อยนะ เวลาเฮาเว้าไทยนี่ลิ้นแข็งเสียเหลือเกิน มันไม่ยอมไป <laughs> แต่คันเว้าคันเว้าภาษาถิ่นพื้นบ้านเฮานี่ห้วย ใส่กะโลดว่าด่าแข่งกันก็ได้ <laughs> โอ้ย เอาจบคลิปแล้ว ขออนุญาตจบคลิปซะก่อนเปียง เพราะว่าหยังว่าติบ่ได้เฮ็ดเวียกซอยคุณยายเลย พา เอฟ ซี มาเบิ่งบรรยากาศนี่แหละ บรรยากาศการผลิตเงินของสวนไผ่อยู่สบายว่าเฮาไปหาเงินอยู่ไสมาใช้กระดอกกระเดี้ยครับ เอฟ ซี อยากมีกินมีใช้เอาอาชีพนี้ไปไว้พิจารณา ติดตามดูการอัปเดตข่าวสารแล้วก็เรื่องราวเทคนิคต่างๆ มีตามมาแต่ละปีอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ละปีอาจจะเหมือนกันบ่แม่นว่าเบิ่งแล้ว โอ้ย ภาษาเฮ็ดส่ำนี้ข้อยเฮ็ดได้ ก็ดีครับ คันเฮ็ดได้สวนไผ่อยู่สบายดีใจนำ แต่ถ้ายังทำไม่ได้ติดตามไว้ดูช่องบุญถมเริ่มตระกูลชัยคือสวนไผ่อยู่สบายนี่แหละ ติดตามไว้อัปเดตข่าวสารในการดำเนินชีวิตในการสร้างอาชีพ เฮาว่าอาชีพที่เฮาเฮ็ดเนี่ยมันสามารถเฮ็ดแล้วได้ผลผลิตได้เงินอีหลีบ่สามารถสร้างอาชีพเอาไปเลี้ยงครอบครัวประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้อีหลีบ่ เอาบรรยากาศสวนไผ่อยู่สบายของเฮาครับ สวัสดีครับ